สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ <coughs> วันนี้มาทำหัวข้อ Pick a Card ในหัวข้อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขาจะจบลงแบบไหนนะคะ เป็น random ละกันนะคะ random เนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะจบลงแบบไหน มาดูกันนะคะ ก็คือจะใช้ Darkness เนาะ สำรับเดียวไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ อ่ะโอเคทำสมาธินะคะ นึกถึงคู่ของคุณ <coughs> หรือคนที่มีประเด็นด้วย นะคะ เราจะรีบอัดกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ โอ้ยขออนุญาตเก็บ ความรกก่อนรก อ่ะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวอัดเสร็จก็ต้องไปจัดห้องอีกนะคะ Three of Cups ชัดเจนมาก Third Party นะคะ รักสามเศร้า เราหลายๆคน เดี๋ยวดูก่อนนะเรื่องราวของคุณ อ้าว มีการบล็อกกันไปแล้วนะ มีการปิดกั้นปิดใจกันไปเรียบร้อยแล้ว รักสามเศร้า คุณอาจจะบล็อกเขาหรือเขาอาจจะบล็อกคุณนะ เป็นไปได้หมดนี่ไง ชัดเจนนะคะ ไม่ได้พูดได้คุยกันละ ตอนนี้จบกันไปละ คือไม่ไม่ไม่ส่องกันแล้วนะคะ ไม่ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะ Hermit อืม Hierophant ราศีพฤษภ Three of Coins คุณคนใดคนหนึ่งนะ ติดพันธะ นะคะ ติด commitment อาจจะเป็นเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้สลับเรื่องราวกันนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจะต้องปิดกั้นกัน เกิดขึ้น มันจะต้องมีการบล็อกใจกันเกิดขึ้นนั่นแหละ นะคะ อืม อ่ะคราวนี้มาดูว่าแล้วคุณคิดยังไงกับเขา Eight of Wands อืม คุณก็ไปเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้น คุณอยากเริ่มต้นใหม่ อืม อ่า คุณใช้การทำงานอย่างหนักเพื่อเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ move on จากเรื่องราวของคนคนนี้นะให้ได้นะคะ มาดูกันว่าคุณทำสำเร็จไหม The Sun ใช่ คุณทำสำเร็จด้วย เวลาคุณ เวลาคุณ คุณ คุณตัดสินใจแล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดเหมือนกันในการตัดสินใจนะคะ Queen of Cup ขึ้นมาเห็นไหม คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะ อืม บทตอนที่คุณแบบ move on ไม่ได้ก็คือ move on ไม่ได้ แต่ถ้าคุณได้ move แล้วเนี่ย คือ move move แล้ว move เลยนะ ธาตุน้ำเป็นคนแบบนั้น ใจเด็ดนะคะ ใจเด็ด นี่ไง คุณหันไปโฟกัสเรื่องการลงทุนทำมาหากิน ชัดเจนมากเลยนะ สองใบนี้นะ ไม่ได้มีคนอื่นนะ ไม่ได้ไปเริ่มต้นเรื่องมีคนใหม่ คนคบคนคุย แต่ไปเริ่มต้นกับตัวเอง เริ่มต้นในการทำมาหากิน เริ่มต้นในการลงทุนธุรกิจ เริ่มต้นในสิ่งที่ดีกับตัวเอง โดยเฉพาะความมั่นคง คุณไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงและการทำงานอย่างหนักนะ แล้วก็รู้สึกว่าแฮปปี้กับการทำงานมากๆ แฮปปี้กับธุรกิจการงานที่คุณเพิ่งเริ่มต้น แต่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มันเป็นไปในทิศทางบวกนะ โอเค แหม ดีจริงๆ story ของคุณเนี่ย อ่ะ คราวนี้มาดูความรู้สึกของเขากับความรู้สึกของคุณบ้างตอนนี้ move on ได้แล้วนะ ดีใจด้วยจ้า move on ได้แล้วค่ะ เย้เย้ <laughs> move on ได้แล้วนะ เย้เย้ <laughs> หมอแบบ อืม ก็จะฟินไปด้วยนะ เออ พี่ออมก็จะฟินกับเราไปด้วย ทุกคลิปนะคะ ฟินทุกคลิป อินทุกคลิปนะคะ ทำ ทำอะไรให้หัวข้อไหนก็จะฟินไปกับลูกดวงด้วยเสมอ มาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขาเป็นยังไง ว้าย เขาเป็น judgment เศร้าเลยสินะคะ ความรู้สึกของเขาเหรอ คิดถึงคุณมาก เศร้าเสียดาย ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็รู้สึกต่อสู้ ต่อสู้กับความคิดถึง กำลังพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ต่อสู้กับความคิดถึงของคุณนะ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นเพราะโชคชะตาจริงๆนะ อาจจะผิดที่ผิดเวลาอย่างที่บอกนะคะ รักกัน แต่ก็ไปกันได้ เขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งหรือหน้าที่การงานที่ใหญ่โตเนาะ Emperor ราศีเมษ อีโก้ก็ค้ำอยู่ แถมยังเป็นคนที่ถ้ามีครอบครัวแล้วเมื่อกี้เนาะ มี commitment ของเขาอยู่แล้ว ติดแฟน ติด commitment ก็ไม่สามารถจะมาสานสัมพันธ์กับคุณได้อยู่แล้ว เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่กรรมกับคุณนี่ไง เขาก็เจ็บปวดเช่นกัน ความรู้สึกของเขา Three of อันเดียวกับ Three of Swords นะคะ Three of Blade Three of Blade หรือเปล่า ออกเสียงเป็นอะไรคะ ใครออก ใครเก่งภาษาอังกฤษมาสิ ที่แปลว่าดาบอะ Three of Blade หรือเปล่า ไม่ใช่ blood นะ ถ้า blood มันแปลว่าเลือดเนาะ อันนี้ Three of Blade Three of Blade ป่ะ ภาษาอังกฤษแข็งแรงมาก นี่คือความรู้สึกของเขานะ อ่ะ คราวนี้มาดูความรู้สึกของคุณบ้าง ความรู้สึกเขาก็คือทั้งเสียดาย ทั้งคิดถึงคุณเสียใจนะคะ เขาโทษว่ามันเป็นเวรกรรมจริงๆ มันเป็นโชคชะตาจริงๆ ที่นำพาคุณกับเขามาเจอกัน เขากับคุณไม่น่าเจอกันเลย เขาอาจจะคิดอย่างนี้นะ คือถ้าเจอกันแล้วมันรักกันไม่ได้มันก็เจ็บปวดเนาะ คือแบบเจออะไรนะ เหมือนเพลงนั้นอะ ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีทางจะมารักกัน สิ่งที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ผิดที่เราเจอกันช้าไป อ่ะ ความรู้สึกของคุณบ้าง คุณเป็นเมจิเชียน <laughs> ตายแล้วนะคะ ตายแล้ว ตายแล้วแม่ คุณเป็นเมจิเชียนอะ คุณ คุณทั้งเก่งทั้งฉลาดเด้อเด้อ ตายแล้ว ตายแล้วนะคะ คุณรอโอกาสใหม่ๆนะคะ คุณรอโอกาส แต่คุณไม่ได้ให้โอกาสคนคนนี้นะ แต่คุณเหมือนเจ็บปวดนะคะ อยาก คือคุณเริ่มต้นกับการทำงานก็จริง แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกที่เจ็บปวดลึกๆอยู่ในใจ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ต่อให้บล็อกกันไปจบกันไปแล้วคุณรู้เหตุผลด้วยนะ ว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเขาอาจจะติดคอมมิตเมนต์อย่างที่บอกนะคะ ตามหน้าไพ่หน้าอ่านตามหน้าไพ่ อืม หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีแฟนอยู่แล้ว คุณอยากได้โอกาส หรืออยากให้โอกาสก็ไม่รู้นะ อืม แต่คุณได้ตัดสินใจแล้ว Nine of Swords ขึ้นมา คุณ คุณเคารพในการตัดสินใจของตัวคุณเอง หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะที่บล็อกคุณนะ เรื่องราวเป็นสลับกันเอาเองได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเหตุการณ์ของใครกันแน่ ใครทำใครก่อนนะคะ Eight of Wands นะ แปดไม้ เขาอยาก อืม คุณอาจจะอยากพูดอยากคุยกับเขา แต่ก็ตัดสินใจที่จะ อืม ปลดปล่อยตัวเองดีกว่านะคะ The Sun ปิดท้าย ความรู้สึกของคุณก็คือ The Sun ปิดท้าย เห็นไพ่หมดไหมคะ เนี่ย The Sun บาใบสุดท้าย รู้สึกว่าคุณอาจจะ ไปโฟกัสเรื่องงานจริงๆด้วย คุณรู้สึกว่าการตัดสินใจ จบความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนคนนี้ มันทำให้คุณได้พบชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น คุณสนุกกับการทำงาน คุณมีความสุขกับการทำงาน และคุณรู้สึกว่าการทำงาน กับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจ คุณได้เลือกเดินออกมาเนี่ย มันคือสิ่งที่ถูกต้องด้วยหนึ่ง สอง มันทำให้คุณ